เหลือเชื่อแค่ใส่สิ่งนี้ทำไมเพิ่งมาบอกกัน ติดดอกดี ติดดอกแน่น ดอกไม่ร่วง ช่อดอกไม่แห้ง แค่ใส่สิ่งนี้ลงไป มะนาวติดดอกเพียบผลดก ช่วงนี้มะม่วงติดช่อดอกแล้วค่ะ ติดผลแน่นอนใส่สิ่งนี้ติดเท่าไหร่ได้เท่านั้น ป้องกันดอกร่วงผลร่วง
ดูค่ะผลดกมากทุกคนมะม่วงลูกใหญ่มากทุกคน เรียกว่าลูกใหญ่แบบโอ้ ลูกใหญ่จะเป็นศอกอย่างนี้เลย นี่นี่หนึ่งหนึ่งลูกทุกคนป๊าด ใหญ่คัก ใหญ่คักทุกคนใหญ่คัก
เผยความลับมะนาวไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้งดการให้น้ำมะนาวให้ปุ๋ยมะนาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วตัดแต่งกิ่งทั้งหมดพร้อมกันทางดินให้ใส่ปูนขาวหรือขี้เถ้าถ่านพรวนดินด้วยนะคะ
ให้เพื่อนๆงด เมื่อ ทาง อย่าลืม
แค่นี้เองค่ะมะนาวนี่ติดดอกตึมผลดกแน่นอนใช้สูตรนี้เลยค่ะมะละกอลูกดกทั้งปีอู้ดูมะละกอสวนแม่ก้อย ดกมากแข็งแรงมากทำแบบนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีง่ายๆค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตบ้านใครสวนไหนนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะทำสูตรนี้เลยค่ะต้นไม้ไม่งามใบเหลืองหงิกงอต้นโทรมมากกลับมาสวยงามติดดอกออกผลอีกครั้งเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
แจกสูตรลับเร่งการเปิดตาดอกเร่งการติดดอกออกผลติดดอกดีดอกไม่ร่วงติดผลดกแน่นๆเต็มสวนสิ่งนั้นก็คือข้าวค่ะช่วงนี้อากาศร้อนใครมีข้าวเก่าข้าวบูดข้าวกินไม่หมดกินไม่ทันใช้ข้าวเลยข้าวนะคะเทียบเคียงกับปุ๋ยสูตรสิบหก
เลยจ้ะ
สิบหก สิบหก
จะทำปุ๋ยข้าวบูดแบบง่ายๆนะคะมารู้ถึงประโยชน์ของข้าวนะคะนะคะประกอบไปด้วยวิตามิน
ข้าว
บี สูงมีวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หก ธาตุเหล็กแมกนีเซียมโพแทสเซียมคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลซูโครสโปรตีนไขมันและเกลือแร่และโซเดียมนี่จากข้าวเลยนะคะต้นไม้ของใครโทรมๆนะคะไม่แตกใบแตกยอดแตกดอกเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะปุ๋ยข้าวนะคะนี่ข้าวบูดนะจ๊ะเพื่อนๆก็เตรียมน้ำมาหนึ่งชามเลยค่ะนี่ <laughs> นี่ข้าวบูดแม่ก้อยใส่ไปแล้วนะคะนี่อากาศร้อนค่ะข้าวบูดไวมากค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเพื่อนๆก็ขยำเลยนะจ๊ะให้วิตามินโปรตีนแคลเซียมต่างๆค่ะเขาออกมานะคะ เนี่ยในน้ำข้าวนะคะจะทำให้พืชของเราค่ะสะสมอาหารที่ตาดอกนะคะจะเร่งการเปิดตาดอกได้ดีมากๆค่ะแล้วเพื่อนๆก็เพิ่มน้ำสะอาดลงไปนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรที่หนึ่งนะคะจะเป็นสูตรแบบเพียวๆเพื่อนๆสามารถนำไปรดต้นไม้พืชผักได้เลยนะคะต้นไม้ของใครดินแข็งดินเป็นดานค่ะดินไม่ร่วนซุยเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆวิธีใช้ก็แสนจะง่ายจ้าตักเลยจ้ะสูตรแบบเพียวๆพืชผักงามง่ายๆนะคะเหมาะสำหรับนักปลูกมือใหม่เลยจ้า นี่นะคะเป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆค่ะต้นไม้เพิ่งเพาะไปนะคะก้าผักเล็กๆนะคะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะราดเลย อันนี้อะไรคะแม่ก้อยอันนี้ผักกาดค่ะเพื่อนๆเต็มกระถางเลยค่ะ แม่ก้อยจะกินไหวไหมเนี่ย เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะจ๊ะ กะเพราของหนูค่ะแม่ก้อยใบเล็กใบหดนะคะ ใบไม่ใหญ่เลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยจ้า แบบเพียวๆค่ะเห็นผลชะงัดเลยค่ะเพื่อนๆ ลาดูเลยค่ะกะเพรานี่ต้องมาลดน้ำทุกวันนะคะ เพื่อนๆอยากให้เขาขาดน้ำนะ แล้วก็หมั่นมาเด็ดยอดนะคะ ทุกวันในช่วงเช้านะแบบเข้มข้นเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะคะเพื่อนจ๋าอันดับแรกก็เป็นน้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวบูดอย่างนี้เลยนะคะเปลือกไข่เลยนะคะสิบถึงยี่สิบฟองได้เลยนะคะ มีมากกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ เปลือกไข่ค่ะเป็นธาตุอาหารรองนะคะ แต่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีบำรุงระบบนะคะ ตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบนะคะ ดอกและผลนะคะ ในเปลือกไข่นะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแมกนีเซียมคาร์บอเนตและยังมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมนะคะ อย่างง่ายๆเลยจ้าจับต่อไปค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเป็นเกลือนะจ๊ะเสริมความแข็งแรงให้กับพืชผักของเราค่ะเพิ่มรสชาติให้ผักผลไม้ของเรา หวานกรอบรสชาติดีนะจ๊ะอันดับโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกนะคะเร่งรากแบบง่ายๆเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะของจ้าเรามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะ น้ำซาวข้าวพร้อมน้ำข้าวบูดพร้อมนะคะ เปลือกไข่เลยค่ะก้อยตำเลยนะคะ เพื่อนๆมีเครื่องปั่นใส่เครื่องปั่นตำเลยนะ ตำให้ละเอียดนะจ๊ะพอที่เพื่อนๆจะทำได้นะคะ แล้วนะจ๊ะแคลเซียมอย่างง่ายๆนะจ๊ะที่พืชผักต้องการค่ะ เทใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลย ต่อไปนะคะแม่ก้อยใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะหนึ่งฝานะจ๊ะเพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนนะคะใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะจ๊ะเร่งเขียวนะคะทำให้พืชผักสดชื่นอย่างง่ายๆเลยจ้าด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะจ๊ะหนึ่งฝาเลยค่ะเทลงไปเลยเร่งเขียวแก้ใบเหลืองสุดง่ายจ้าสิ่งนี้เลยค่ะโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งเขียวเร่งดอกเร่งผลสุดง่ายนะจ๊ะ เราใช้นะคะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะโอเค นี่เลยจ้าเทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆใส่สิ่งนี้นะคะ เกลือนะคะ ใช้ไปปลายช้อนนะคะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ปลายช้อนจริงๆเลยนี่นะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เลยจ้าทำให้ดินโป่งร่วนซุย ดินดีผักโตเร็วนะคะ ผักอวบแข็งแรงค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสองวันเลยนะคะ เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะ สูตรนี้เลยจ้า ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยผสมนะจ้าต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ้านี่พริกของใครไม่ดกนะคะมะเขือของใครไม่งามนี่ พืชใครมีอาการใบหงิกใบงอนะคะ นี่ไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยจ้ะเทใส่ลงไปนะคะ อย่างละครึ่งเลยค่ะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆไม้ของหนูค่ะแม่ก้อยติดดอกแล้วดอกร่วงตลอดเลยเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยนะจ๊ะทำให้ขั้วดอกเหนียวนะจ๊ะไม่หลุดร่วงง่ายกินพริกเลยค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะเร่งดอกเร่งผลแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆราดดูเลยสูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนโยนนะคะราดรดโดนดอกได้นะคะนี่แม่ก้อยชอบมากเลยอะ ราดเลยค่ะเพื่อนๆอีกกระถางหนึ่งค่ะ แก้อาการใบเหลืองใบหงิกใบงอพริกไม่งามโรคแมลงลุมเยอะนะจ๊ะใช้เลยค่ะเพื่อนๆราดรดให้ชุ่มเลยนะจ๊ะ นี่ต้องกระถางนี้ค่ะภูมิใจนำเสนอค่ะปลูกจากรากเหลือๆค่ะเพื่อนๆโอ้ ผักชีฝรั่งแม่ก้อย นี่แต่เพื่อนๆเห็นไหมมีดอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆต้องตัดออกนะจ๊ะอย่าปล่อยไว้นะเดี๋ยวผักชีฝรั่งเพื่อนๆจะโทรมนะคือเขาจะแก่เหี่ยวใบก็จะแข็งใบจะไม่อ่อนไม่มันนะคะต้องตัดนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เขานำสารอาหารทั้งหมดค่ะไปเลี้ยงที่ยอดที่ดอกหมดเลยอะค่ะอยู่ทำไมคะเพื่อนๆใช้กรรไกรเลยจ้าตัดเลยค่ะ ตัดดอกออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หยิบออกเลยหอมนะคะเนี่ยเพื่อนๆถางเล็กๆมีพื้นที่ปลูกไม่เยอะค่ะแม่ก้อยนี่เพื่อนๆก็ปลูกใส่ถาดแบบแม่ก้อยเลยค่ะเนี่ยเนี่ย สูงแค่นี้เองนี่ประมาณหนึ่งฝ่ามือค่ะเพื่อนๆความลึกของกระถางนะ ดินแน่นแล้วค่ะนี่เราใช้ช้อนส้อมเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่ก้อยก็ทำอย่างนี้นะ พรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าผักกาดแม่ก้อยก็มาโรยไว้ค่ะเพื่อนๆราดรดลงไปเลยค่ะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆนะคะสูตรนี้จ้านักปลูกมือใหม่ทำได้เลยเหลืองใบจุดใบด่างนะคะแก้อาการใบเหลืองเร่งเขียวแบบง่ายๆเลยเอาค่ะที่ปลูกจากยอดค่ะ ราดรดสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่กะเพราค่ะแม่ก้อยชอบกินค่ะปลูกไว้เยอะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะราดรดทีละกระถางเลย
ใครปลูกมะกรูดค่ะมะกรูดไม่งามมะกรูดไม่บ้าใบมะกรูดใบไม่ใหญ่เลยค่ะแม่ใช้สูตรนี้ค่ะไล่มดแมลงด้วยเร่งเขียวด้วยเลยค่ะพริกดกเต็มต้นพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งแก้อาการพริกใบหงิกงอใบเหลืองจุดด่างค่ะนักปลูกมือใหม่ทำเลยจ้าผักใบเขียวแข็งแรงผักโตเร็วความลับมะนาวไม่ติดดอกออกผลสักทีทำแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆงดการให้น้ำให้ปุ๋ยมะนาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะตัดแต่งกิ่งทั้งหมดเลยค่ะตัดยอดตัดกิ่งนะคะกิ่งด้านล่างตัดทั้งหมดทางดินค่ะพรวนดินแล้วก็โรยปูนขาวหรือขี้เถ้าถ่านทำแบบนี้เลยค่ะจะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดใหม่กระตุ้นการติดดอกออกผลทั้งต้นพร้อมกันอย่างนี้เลยเราก็ราดรดสูตรนี้นะคะที่ชายพุ่มชายกิ่งทั้งหมดเลยค่ะหรือจะฉีดพ่นนะคะที่ใบที่ยอดได้หมดเลยกิ่งด้านล่างอย่าลืมนะคะกิ่งอย่าเยอะค่ะตัดออกเลยค่ะเพื่อนๆทำแค่นี้ใส่สิ่งนี้เลยค่ะมะนาวติดดอกออกผลเร็วมากสูตรนี้ไม่ใช่เพียงแต่บำรุงมะนาวจ้ะมะม่วงก็ดกเต็มต้นใช้สูตรนี้ราดรดที่ชายพุ่มชายกิ่งเลยจ้ะมะม่วงต้องตัดแต่งกิ่งปีละครั้งนะคะง่ายๆแค่นี้เองค่ะติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นผลดกลูกใหญ่ทั้งปีฉีดพ่นสูตรนี้นะคะไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไก่แจ้สิ่งนี้ดีจริงต้องลอง
สูตรนี้ สูตรนี้ เผยความ ง่าย ใส่ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบ ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะทุกคน